สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาเที่ยวงานวัดนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ มาพบร้านที่ทำขนมแปลกๆ ก็เลยสนใจนะคะเพื่อนๆ นี่ทำกุหลาบนะคะเพื่อนๆ นี่กำลังทำอยู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้ สวยจังเลยค่ะ โอ้ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวดูตรงอื่นด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห มีแต่ตัวสวยๆค่ะ โอ้ นี่ดอกกุหลาบค่ะ ดอกกุหลาบสีขาว สวยจังค่ะ อันนี้กุหลาบสีชมพู ดอกเท่าไหร่คะ อ๋อ ดอกละ20 บาทค่ะ โอเคค่ะ ว้าว มีไก่ด้วยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห สวยจังเลยค่ะ อันนี้มังกรนะคะ มังกร สวยจังค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้คนทำนะคะ ขอบคุณมากนะคะ